สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LK นะครับ วันนี้นะผมก็มากับน้องต้นกล้านะครับ ทุกคนนี่ครับแล้วก็จะขึ้นไปหาน้องคนป่าที่เปาเจอนะ ก็เปาเนี่ยให้ผมไปตัดผมให้น้องนะ ผมก็ไปตัดผมให้น้องแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขึ้นไปหาน้องกัน แล้วก็พาน้องต้นกล้าเนี่ยไปรู้จักกับน้องเขาด้วยนะ เพราะว่าตอนที่ผมไปตัดผมให้เนี่ย น้องต้นกล้าไม่ได้ไปทุกคน โอเคทุกคนพร้อมแล้วก็ไปหาน้องกัน เพราะน้องเนี่ยน่าอยู่บนแต่น้องต้นไผ่นะครับ เปาเนี่ยได้พาไปอยู่ที่บ้านแล้วครับ เหมือนน้องจะไม่สบายนะโอเคทุกคนก็พร้อมกันยังต้นกล้า สวัสดีครับพี่
ครับ
โอเคทุกคนไปกันเลยครับ ไป เหมือนต้นกล้าเนี่ยก็จะรู้นะทุกคนขนาดไม่เคยมานะ นี่ครับทุกคน นู่นครับเหมือนจะเจอใครไม่รู้นะข้างบนนู่นนะ ทุกคน โหต้นกล้าเนี่ยรู้เลยนะทุกคน ขนาดไม่เคยมานะ แป๊บต้นกล้าขึ้นไปแล้ว โห น้องก็อยู่นะทุกคน ก็วันนั้นนะผมก็ได้มาตัด โหต้นกล้าเนี่ยจะเอาขนมมาให้เขาเลยนะ เข้ากับคนง่ายมากต้นกล้าเนี่ย ออกขวาออก เยบีขวา แต่ผมเนี่ยจะให้น้องออกมาจากถ้ำนะ ต้นกล้าไปเอาขนมไปแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนนู้น เยบี น้องเนี่ยเหมือนเปาเนี่ยเพื่อนเปาเนี่ยได้ตั้งชื่อว่าน้องภูผานะทุกคน เดี๋ยวจะ ให้น้องเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้นะ นู่นนะขึ้นมากันละ แหละ ไปครับขึ้นข้าไปแล้ว ก็เหมือนเสื้อเนี่ยเปาจะขึ้นมาเปลี่ยนนะทุกคน โหขึ้นยากมากเลยครับ เดินมาทางนี้ต้อง ไป ครับผม ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ มาพี่ถือให้ โหน้องเขาว่องไวมากเลยครับทุกคน นี่ครับ โอ้ของอะไรก็อยู่นี่หมดเลยนะ เนี่ยทุกคน ก็เหมือนน้องคนนี้จะ มาอยู่ตรงถ้ำนี้นะ มีมีดนะทุกคน โอ้ ออกค่ะ ผมเนี่ยปูเสือให้น้องนั่งเนี่ยโดน โอ้น้องจะได้นั่งกินขนมกัน สนุกสนานนะ นี่ต้นกล้าปีนต้นไม้อีกแล้วครับวันนี้ ออกออก ต้นกล้าลงมาระวังตก ออกออก อ๋อต้นกล้านะแบ่งปันด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมามากนะ แค่อยากพาน้องต้นกล้าเนี่ยมารู้จักกับน้องคนป่า คนนี้ทุกคน ผมก็ยังไม่รู้ที่มาของเขานะ มาพร้อมน้องต้นไผ่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แค่ทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้ปล่อยให้น้องคนนี้อยู่กันสองคนนะไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างนะ นี่ครับนมัวนมูเพอก็เลยนป้า นป้าก็เลย
ซี
ทีลี ทุกคนครับเหมือน พ่อของน้องคนนี้เหมือนจะเสียแล้วนะนมัว มา มาก็เลย
ซี
อ๋อทุกคนครับไม่รู้ว่าน้องออกมาจากไหนนะ ก็ ผมก็ถามอะไร พูดภาษาน้องเขาไม่ค่อยเก่งนะทุกคน นี่ครับป่า ข้างล่างนู่นก็จะเป็น หมู่บ้านของผมนะทุกคน นี่ครับแล้วก็เขาลุงนู่นก็ที่สามแม่ลูกเนี่ยเคยอยู่นะทุกคน นู่นครับไกลๆนู่นเลยนะ น้องเขาก็หน้าตาเนี่ยหล่อมากผมมาตัดผมในครั้งแรกเนี่ยโห ผมเนี่ยตกใจนะทุกคนก็น้องเนี่ยหล่อมากครับ ดูครับน้องเทอก้า นี่ครับ ก็ยุงเยอะมากเดี๋ยวผมเนี่ยจะก่อไฟให้น้องดีกว่าทุกคน จะได้น้องเนี่ยอยู่ มีไฟใช้มีอะไรนะก็ตอนเย็นเนี่ยผมอาจจะขึ้นมาหาน้องอีกทุกคน ไปครับเนี่ยทุกคนผมก็ก่อไฟให้น้องเนี่ยติดเริ่มติดแล้วนะ ก็ดูครับน้องเนี่ยหาฟืนแบบมาให้เลยนะโดนเหมือนรู้เลยนะ ส่วนน้องต้นกล้าเนี่ยก็ทำอะไรไม่รู้อะโดน เนี่ยครับ น้องเนี่ยขาวมากเลยนะโดนดูดิ ก็แบบเหมือนอยู่ป่าแบบ หลบอยู่แถวป่าอย่างเดียวเลยนะ แม้อยู่ในป่าก็ต้องระวังนะทุกคนเพราะว่าคน ไม่ดีมันก็มีเยอะนะ ไฟก็เริ่มติดแล้ว ก็มีน้ำมีอะไรด้วยครับทุกคน ดูว่าเหมือนวันนี้ฝนจะเริ่มตกนะ เนี่ยทุกคนดูน้องเขาไปหาฟืนกันใหญ่เลยนะ นี่ครับ ข้างล่างเนี่ยเสียงขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะทุกคน เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นหมู่บ้านผมนะ แต่มันก็ต้องเดินไปหลายกิโลอยู่ครับทุกคน นี่ครับน้องเขาเนี่ย หา พวกไม้มาก่อไฟใหญ่เลยนะ ตัวผมเนี่ยจะทิ้งไฟแช็กไว้น้องนะ ไม่รู้ว่าน้องจะใช้เป็นหรือเปล่านะทุกคน นี่ครับ เสื้อเนี่ยเปาก็น่าขึ้นมาใส่ให้น้องนะทุกคน ผมเนี่ยตอนที่มาตัดผมให้น้องเนี่ยก็ให้เสื้อน้องมาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนทุกคนนี่ ดูว่าต้นกล้าเอาอะไรมาใส่ไม่รู้ทุกคน มันจะติดไหมเนี่ยต้นกล้า นี่ครับเอารากสดๆมาใส่นะ เถาวัลย์แบบสดๆเลยนะต้นกล้าเนี่ย ยุงเนี่ยเยอะมากทุกคน นี่ครับก็ เหมือนเปาเนี่ยจะขึ้นมาเนี่ยเอาหม้ออะไรมาไว้ด้วยนะ ไว้น้องเนี่ยต้มน้ำต้มอะไรกินนะทุกคน เนี่ยทุกคนน้องเขาเนี่ยก็ได้มานั่งดูวิวกันนะ ตอนนี้ นู่นครับ ไกลมากครับทุกคนนู่นอยู่นู่นเลยนะ เยอะๆว่าพี่ ผมก็พูดภาษาน้องไม่ค่อยเก่งนะทุกคน นี่ครับ ก็ถามเนี่ยก็น้องเขาก็ตอบนะทุกคนน้องเขาเนี่ยฟังภาษา ของเขาเนี่ยออกนะแต่ผมเนี่ยพูดได้น้อยมากต้องให้เปาขึ้นมาถามมาทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเปาเนี่ยน่าจะถามไปหมดแล้วทุกคนผมว่า เหมือนที่เปาเจอน้องครั้งแรกเนี่ยน้องมาแอบกินขนมของน้องต้นไผ่นะ แบบมาขโมยของนะทุกคนเขาก็คงน่าจะหิวแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ตัดผมแบบ เรียบเลยอะทุกคนบางคนก็คิดเป็นผู้หญิงแรกๆ แต่ผมเนี่ยตัดผมแบบ โหเป็นผู้ชายอะ ตอนเจอแรกๆผมก็คิดผู้หญิงอะทุกคน แต่สุดท้ายก็เป็นผู้ชายนะนี่หล่อมากเลยครับหน้าตา น่าจะแบบว่า ลี้ภัยมาจากฝั่งนู้นด้วยแหละครับทุกคน ก็สามแม่ลูกเนี่ยก็ ข่าวเนี่ยก็เงียบไปนานแล้วทุกคน นี่ครับ ต้นกล้าปีนอีกแล้ว นี่สนมากเลยนะทุกคน ปีนได้ตลอดเวลานะ ทุกที่ครับคนนี้โอ้ดูผาข้างล่าง แต่น้องต้นไผ่นะครับอยู่กับเปานะทุกคนก็ เปาเนี่ยพาลงไปอยู่ข้างล่างนะเหลือน้องคนนี้คนหนึ่งนะ ก็ให้น้องเนี่ยอยู่ข้างบนไปก่อนเพราะน้องเนี่ย ผมชวนลงไปข้างล่างนะทุกคนแต่น้องเขาไม่ไปนะทุกคน แล้วแต่พลาก็ เหมือนน้องก็จะงงงงงนะทุกคนเพราะผมพูดไม่ค่อยถูกนะ แล้วแต่พลาก็ แล้วก็ น้องเขาไม่ไปนะทุกคนผมก็ถามน้องเขาว่าไปข้างล่างไหม น้องคนนี้ไม่ไปนะ เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจทุกคน น่าต้องให้ต้นกล้าเนี่ยลองชวนไปดู ต้นกล้าชวนไหม ต้นกล้าชวนนี้ไปข้างล่างไหม แล้วตาพลาก็หรอ
ลาก่อน
ไม่ไปทุกคน เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่น้องเนี่ยไม่อยากไปนะ นี่ครับ โอ้กินขนมแบบหมดเลยอะทุกคน แบกเหรอแบกเหรอน้องก็บอกอร่อยอะทุกคน อ๋อ นี่ครับโห อ๋ออ๋ออ๋อแบกเหรอ น้องบอกอร่อยมาก นี่ครับกินอีกแล้วครับน่าจะหิวนะผมว่า เดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนก็ พาน้องต้นกล้าเนี่ยมารู้จักกับน้องคนนี้นะ นี่อ้ออ้อ น้องกินใหญ่เลย ก็น้ำเนี่ยหมดไปแล้วทุกคน โหน้องกินใหญ่เลยทุกคนดูดิ เหมือนน้องเขาจะไม่อยากไปไหนนะคนนี้ ก็เหมือนเขาอยากอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะ ก็สงสารน้องเขาอยู่ทุกคน ไปต้นกล้าเดี๋ยวเรากลับแล้วจะเจ้ากี่แล้ว เนี่ยทุกคน จะเจ้ากี่แล้ว นี่ผมก็บอกน้องเขาว่าผมจะกลับแล้วนะทุกคนนี่ น้องนะคนนี้ โนบี อ๋อน้องเขาอยู่ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมก็ขึ้นมานะแต่จะไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะทุกคน ผมจะนำข้าวมาให้น้องนะ ไปต้นกล้า ก็มีด้วยอะไรเนี่ยอยู่นี่หมดเลยนะ ต้องเก็บไว้ตรงนี้มีด ไปต้นกล้าเดี๋ยวเรากลับละ นี่ต้นกล้า จะได้กี่ละบ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคนนี่น้องก็รู้จักบ๊ายบายนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ ก็ใครที่ชอบก็ขอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์ ด้วยนะครับ
อะไรนะ
กด ติดตาม
คิดอยู่ครับคิดไม่ออกลืมเหรอ เนี่ยทุกคนก็จะขอตัวกลับละ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนไปนะครับบ๊ายบาย